Plie Squat เป็นท่าของนักเต้นบัลเล่ Plie Squat บริหารกล้ามเนื้อบั้นท้าย กล้ามเนื้อน่อง ขาด้านหลัง และเน้นที่ต้นขาด้านในของคุณ ท่าที่เกือบจะเหมือนท่าเต้นที่ดูสง่างามนี้ จะช่วยปรับปรุงความสมดุลและความมั่นคงของคุณ เพิ่ม cardio และอาหารเพื่อสุขภาพไปด้วย และคุณจะได้ขาที่มีกล้ามเนื้อกระชับแบบนักเต้นในเวลาไม่นาน Crunch Twist ยกน้ำหนัก การออกกำลังกายนี้บริหารหน้าท้องของคุณ มันใช้กล้ามเนื้อทั้งหมดในคราวเดียว และช่วยคุณเข้าใกล้การมีหน้าท้องแบนราบ กับกล้ามท้องซิกแพ็คเข้าไปอีกก้าวหนึ่ง ท่านี้เป็นการเผาผลาญแคลอรี่ที่ยอดเยี่ยม และเมื่อคุณเพิ่มน้ำหนักเข้าไปด้วย คุณจะลืมการมีพุงหลาม และห่วงยางรอบเอวไปตลอดกาลเลย นอกจากนี้มันยังทำให้หลังส่วนล่างของคุณแข็งแรง เพิ่มความสมดุลและลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด ใช้เวลาแค่ 2-3 นาทีต่อวันในการทำให้เชี่ยวชาญ แต่เมื่อคุณคล่องแล้ว มันจะเป็นหนึ่งในท่าที่ง่าย และมีประสิทธิภาพมากที่สุด เตะกลับหลัง การเตะกลับหลังช่วยกระตุ้นการเต้นของหัวใจอย่างเหมาะสม ทำให้ร่างกายของคุณมั่นคง และยืดหยุ่นมากขึ้น ท่านี้เลียนแบบการเคลื่อนไหวในแต่ละวันของคุณ และทำให้สะโพกของคุณยืดออก ช่วยให้ขาลำตัว และก้นของคุณแข็งแรง เป็นวิธีที่ดีในการลดน้ำหนัก และฟิตหุ่นสำหรับกิจกรรมต่างๆ เช่นวิ่ง สกี วิบาก หรือกีฬาอื่นๆที่จำเป็นต้องมีการยืดสะโพกอย่างเหมาะสม Bent Over Row พบกับราชาของการออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามและความแข็งแกร่ง Bent Over Row เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังส่วนบนและกลาง รวมทั้งหัวไหล่ด้วย เป็นการเคลื่อนไหวแบบผสมที่ช่วยคุณมีความทนทาน พัฒนาสุขภาพของกระดูก และลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บ เรื่องสำคัญคือคุณจะต้องหลังตรง และอย่างงอเกิน 45 องศาเมื่อทำเพื่อป้องกันตัวเองจากอาการตึง เตะด้านหน้า เตะด้านหน้าเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio แบบยืน ที่ช่วยเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ และออกกำลังขา โดยเฉพาะขาด้านหลังและกล้ามเนื้อต้นขา เป็น cardio แบบมีแรงกระแทกต่ำ ซึ่งหมายความว่าจะไม่ทำให้เกิดความเครียดต่อข้อต่อ และเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เคล็ดลับสู่ความสำเร็จคือการเตะให้ต่ำ จนกว่าคุณจะอุ่นเครื่องเพียงพอ ด้วยวิธีนี้คุณจะไม่ทำให้ขาด้านหลังตึงเกินไป กระโดดตบ นี่คือการออกกำลังกายทั้งร่างกาย เป็นการผสมผสานระหว่างการออกกำลังกายแบบแอโรบิกและแบบใช้แรงต้าน มักกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ปอด ก้น ต้นขา สะโพก กล้ามเนื้อหน้าท้อง และไหล่ของคุณในเวลาเดียวกัน ในท่านี้คุณจะยืดและหดกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็ว ดังนั้นมันจะช่วยคุณฝึกวิ่งได้เร็วขึ้น และกระโดดได้สูงขึ้น กระโดดตบอาจเป็นทางเลือกที่ดีเพื่อใช้แทนลู่วิ่งหรือปั่นจักรยานอยู่กับที่มันช่วยลดความดันของเลือดคุณ ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก และช่วยคุณควบคุมระดับคอเลสเตอรอลที่ดีและไม่ดี วิดพื้น วิดพื้นไม่ได้มีไว้สำหรับบริหารหน้าอกของคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงต้นแขนด้านหน้าและด้านหลัง กล้ามเนื้อหน้าอก ไหล่ และหน้าท้อง มันช่วยกระตุ้นร่างกายของคุณเหมือนท่าแพลงก์เวอร์ชันที่ดีกว่าวิดพื้นช่วยเพิ่มความแข็งแรงเฉพาะจุด ปกป้องไหล่และหลังส่วนล่างจากการบาดเจ็บ และปรับปรุงท่าทางของคุณ เมื่อคุณทำเป็นประจำ ร่างกายของคุณจะเริ่มมีท่าทางที่เหมาะสม คุณสามารถเพิ่มสีสันและลองวิดพื้นแบบต่างๆ เพื่อท้าทายกล้ามเนื้อของคุณได้ หนอนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อเป็นท่าออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นสูงในระยะเวลาสั้น ซึ่งเป็นที่นิยม ซึ่งจะช่วยยืดและเสริมสร้างกล้ามเนื้อของคุณ และทำให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น มันอาจเป็นการวอร์มอัพที่ยอดเยี่ยมสำหรับกิจวัตรอะไรก็ตาม เนื่องจากเป็นการบริหารไหล่ ด้านหลังของต้นแขน หน้าอก หน้าท้อง กล้ามเนื้อสะโพก กล้ามเนื้อก้น และกล้ามเนื้อต้นขา นอกจากนี้ยังเป็นการออกกำลังกายก่อนการพักในกิจวัตรการออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นสูง เมื่อรวมกับอาหารเพื่อสุขภาพแล้ว ร่างกายจะฟิตเร็วขึ้น ยกเข่าถึงข้อศอก นี่เป็นอีกหนึ่งการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอและการฝึกความแข็งแรงเพื่อลดน้ำหนักที่ลดได้ยาก เป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบของทั้งคาร์ดิโอที่ช่วยเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ และเผาผลาญแคลอรี่ อีกทั้งการฝึกความแข็งแรงจะช่วยการเผาผลาญของคุณทำงานได้นานขึ้น ท่านี้ออกกำลังทั้งขาท่อนบนและกล้ามเนื้อสะโพกของคุณ ซึ่งแตกต่างจากการออกกำลังกายหน้าท้องส่วนใหญ่ เมื่อทำเป็นประจำ คุณจะมีท่าทางที่ดีขึ้น และมีเอวที่เพรียวบางขึ้นในไม่ช้า สควอตลิง ท่าสควอตที่น่าสนุกกว่าปกตินี้ จะช่วยขาของคุณกระชับ มุ่งเป้าไปที่กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว และช่วยร่างกายเคลื่อนไหวได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังฝึกให้คุณเคลื่อนไหวทั้งร่างกายอย่างถูกต้อง มีความสมดุล ความคล่องตัว และท่าทางที่ถูกต้อง คุณทำท่านี้ได้เมื่อคุณทำท่าสควอตพื้นฐานจนชำนาญ และเพื่อทำให้การออกกำลังกายมีชีวิตชีวา และท้าทายกล้ามเนื้อของคุณ สเก็ตเตอร์พลายโย หากคุณกำลังมองหาวิธีทดสอบการทรงตัว การประสานกันของแขนขา ความแข็งแกร่ง และความฟิตในคราวเดียว สเก็ตเตอร์พลายโยคือคำตอบ ท่าที่เหมือนท่าเล่นสเก็ตนี้ดูสง่างาม การกระโดดด้านข้างที่กระฉับกระเฉงทำให้ท่านี้ยากขึ้น การออกกำลังกายนี้มุ่งเป้าไปที่กล้ามเนื้อต้นขาของคุณเป็นส่วนใหญ่ แต่ได้บริหารขาด้านหลัง ก้น และน่องของคุณด้วยเช่นกัน 1 นาทีเต็มของการทำท่าสเก็ตเตอร์พลายโย ก็ยังเป็นวิธีที่ดีในการทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงด้วย Donkey Kick Donkey Kick เป็นท่าออกกำลังกายเฉพาะส่วนที่มีประสิทธิภาพสูงที่บริหารกล้ามเนื้อก้นของคุณได้มากกว่าท่าออกกำลังกายอื่นๆ ในขณะที่คุณเลียนแบบการเคลื่อนไหวแบบลา คุณจะบริหารก้นของคุณด้วยวิธีต่างๆ และบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางและไหล่ของคุณด้วย นี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของคุณ ถ้าคุณนั่งทำงานกับโต๊ะ เนื่องจากมันเหยียดสะโพกไปในทิศทางตรงกันข้ามกับตอนที่คุณนั่ง นั่นเป็นวิธีง่ายๆ วิธีหนึ่งในการปรับปรุงท่าทาง Pop Squat Pop Squat ช่วยคุณมีกล้ามเนื้อต้นขา ก้น ขาด้านหลัง และน่องที่แข็งแรงขึ้น คุณจะมีขาที่กระชับสำหรับวิ่ง จ็อกกิ้ง และกิจกรรมอื่นๆ ท่านี้ช่วยเรื่องการทรงตัว และเสริมสร้างแกนกลางลำตัวของคุณ ทำให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้น ในการยกน้ำหนักได้อย่างปลอดภัย เตะกลับหลัง นี่เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการลดน้ำหนักให้เร็วขึ้น และทำให้ขาแข็งแรงขึ้น การเตะกลับหลังเป็นการออกกำลังกายที่ดีสำหรับขา แกนกลางลำตัวและก้นของคุณ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มความมั่นคงและความยืดหยุ่น และช่วยกระตุ้นการเต้นของหัวใจให้คุณด้วย ลันช์ยกเข่าสูง เมื่อคุณทำท่าลันช์ยกเข่าสูงอย่างถูกต้อง คุณก็จะได้ออกกำลังกายแกนกลาง และกล้ามเนื้อหน้าท้องของคุณ คุณออกกำลังกายส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายอย่างอิสระจากส่วนอื่น และวิธีนี้จะทำให้ร่างกายมีความสมดุล และการประสานกันของแขนขาอย่างเหมาะสม คุณจะมีขาที่แข็งแรง สะโพกที่ยืดหยุ่นมากขึ้น และปรับปรุงสุขภาพกระดูกสันหลังของคุณ ดังนั้นก็ถือว่ามีแต่ได้กับได้ Scissor Kick Scissor Kick บริหารกล้ามเนื้อแกนกลาง ก้น ต้นขา และขาหนีบของคุณ กล้ามเนื้อแกนกลางของคุณจะช่วยคุณในทุกการเคลื่อนไหว ดังนั้นเมื่อร่างกายอ่อนแอแม้แต่สิ่งพื้นฐานที่สุด เช่นการลุกจากเตียงก็อาจเป็นเรื่องยาก Scissor Kick ช่วยแก้ปัญหานี้ และทำให้คุณมีท่าทางที่ดีขึ้น มีความมั่นคง และทำให้การออกกำลังกายอื่นๆง่ายขึ้น Leg Extension ท่านี้มุ่งเน้นไปที่การเสริมความแข็งแกร่งของต้นขาเพียงอย่างเดียว และบริหารข้อเข่าไปด้วยในเวลาเดียวกัน เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้เริ่มต้น คุณจะไม่มีทางทำพลาด คุณต้องเพิ่มการออกกำลังกายนี้ลงในกิจวัตรของคุณ หากคาร์ดิโอของคุณคือการวิ่งหรือเดิน และส่วนใหญ่คุณออกกำลังกายที่ขาด้านหลัง และต้องการสร้างสมดุลให้กับร่างกาย Side Bend หากคุณต้องการบอกลาห่วงยางรอบเอว การกระชับหน้าท้องของคุณ และสร้างส่วนโค้งด้านข้าง คือสิ่งที่คุณต้องการ ท่านี้ช่วยยืดกระดูกสันหลัง และกล้ามเนื้อดึงทะแยงทั้งด้านในและด้านนอก ทำให้กระดูกสันหลังและซี่โครงของคุณมีความยืดหยุ่นมากขึ้น Side Bend ยังเน้นไปที่รูปแบบการหายใจของคุณ ดังนั้นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จคือการหายใจเข้า ในขณะที่คุณเอนไปข้างหนึ่ง และหายใจออกเมื่อคุณกลับไปสู่ท่าเริ่มต้น ยืดกล้ามเนื้อน่องชั้นนอก ท่านี้จะบริหารกล้ามเนื้อน่องที่ด้านหลังของขาท่อนล่างของคุณ พวกมันช่วยดันตัวคุณไปข้างหน้า และงอเข่าในทุกย่างก้าว และเมื่อคุณวิ่งและกระโดด ดังนั้นจะเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องดูแลกล้ามเนื้อนี้ให้ดีสำหรับการออกกำลังกาย การแข่งขันกีฬาและการใช้ชีวิตประจำวัน ยืดกล้ามเนื้อต้นขา ต้นขาของคุณมีอยู่เพื่อช่วยในการเคลื่อนไหวของเข่า เมื่อคุณออกกำลังกาย ต้นขาคุณจะมีการทรงตัวที่ดีขึ้น มีความปลอดภัยในระหว่างการยกน้ำหนัก และความแข็งแรงสำหรับการวิ่งระยะไกล การยืดกล้ามเนื้อจะเพิ่มความยืดหยุ่น และช่วงของการเคลื่อนไหว เพิ่มการไหลเวียนและลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บและอาการตึง Water Run Water Run ในน้ำหรือที่อื่นๆ เป็นรูปแบบการวิ่งที่เป็นการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโออย่างรวดเร็ว มันเสริมสร้างกล้ามเนื้อสะโพกและกล้ามเนื้อขาของคุณ และบริหารแกนกลางด้วย นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มการเผาผลาญของคุณ ซึ่งหมายความว่าจะทำให้ลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น คุณสลับกับรูปแบบตรงกันข้าม เมื่อคุณยกขาขึ้นที่ระดับหลัง รูปแบบนี้มุ่งเป้าไปที่ขาด้านหลังและก้นของคุณ ทั้งสองโหมดจะฝึกความอึดของคุณ และได้ท่าทางแบบที่ดีขึ้น สร้างประสิทธิภาพและช่วยป้องกันการบาดเจ็บ Mermaid Crunch ท่าออกกำลังกายที่ได้แรงบันดาลใจจากนางเงือกนี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อดึงทะแยง ไหล่ และต้นขาด้านในของคุณ มันทำให้กล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงและกระดูกเชิงกรานยาวขึ้น และด้วยวิธีนี้จะเปิดร่างกายด้านข้างของคุณ ช่วยคุณขยายตัวได้เต็มที่เมื่อคุณหายใจ มันบริหารแกนของคุณโดยไม่เน้นที่หลัง เพราะมันมีช่วงการเคลื่อนไหวน้อย ตังเต ตังเตไม่ได้เป็นเพียงเกมที่สนุก แต่เป็นการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอที่เหมาะสม คุณวาดลวดลายบนพื้นหรือดิน โดยใช้ชอล์กบนทางเท้า หรือด้วยเทปกาวบนพื้นในอาคาร เมื่อคุณฝึกฝนเป็นประจำ คุณจะลดน้ำหนัก หัวใจแข็งแรง เพิ่มความจุปอด และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน กระตุ้นพลังงานอย่างเป็นธรรมชาติ และมีการนอนหลับที่ดีขึ้น